ก่อนอื่นเลยนะคะ นี่เป็นอุปกรณ์เพิ่มความสะดวกสบายในการถูพื้น ซึ่งหลายๆคนอาจจะเคยเห็นตามรายการโฆษณาทางทีวี ในวันนี้เราจะมารีวิวอุปกรณ์ชนิดนี้ค่ะ ว่าอุปกรณ์หลักพันมีความแตกต่างจากอุปกรณ์หลักร้อยอย่างไร เริ่มต้นที่อุปกรณ์ของ ถังน้ำก่อนเลยนะคะ ถังน้ำของเราจะเพิ่มใบพัดขึ้นมา ในบริเวณนี้ และเพิ่มตัวกันกระเด็นระหว่างการปั่น เรามาดูกันค่ะว่าเราจะใช้งานได้อย่างไร ก่อนอื่นเราก็เอาไม้ม็อบนะคะ ลงไปในถังน้ำ เพื่อทำความสะอาดชำระล้างน้ำก่อนๆที่เราถูพื้นมาค่ะ ซึ่งอุปกรณ์ชนิดนี้จะช่วยให้คุณทำความสะอาดไม้ม็อบได้สะอาดยิ่งขึ้น ด้วยใบพัดที่ติดเพิ่มขึ้นมาแล้วเราก็เหยียบค่ะ ปั่นมันทำความสะอาด เมื่อเราได้ไม้ม็อบที่สะอาดแล้วเราก็นำมาปั่น เสียบลงไปในถังปั่นของเรานะคะ อุปกรณ์หลักร้อยเราจะใช้วิธีการเหยียบเท่านั้น ซึ่งระหว่างการเหยียบนี้นะคะ ก็จะทำให้น้ำกระเด็นสู่ตัวเราและก็บริเวณรอบๆ แต่ถังชนิดนี้มีตัวกันกระเด็นนะคะ ซึ่งทำให้น้ำไม่กระเด็นสู่บริเวณรอบนอกแล้วก็ขาของเรา อีกวิธีที่เราสามารถปั่นได้ก็คือใช้วิธีการกดไม้ของเราลงไป วิธีการนี้นะคะจะได้ช่วยลดการเจ็บปวดระหว่างการเหยียบ ในการปั่น แล้วก็ช่วยลดแรงในการปั่นได้ด้วยค่ะ เราสามารถปั่นได้ตามความพึงพอใจของเรา หลังจากนั้นก็ยกขึ้นมา เอาละค่ะ เมื่อเราจะเริ่มทำการถูเราก็ต้องล็อกไม้ม็อบสักเล็กน้อย ก่อนที่จะทำการถูนะคะ หลังจากนั้นเราก็สามารถถูได้ตามปกติค่ะ นี่แหละค่ะเป็นข้อแตกต่างระหว่างอุปกรณ์หลักพันและอุปกรณ์หลักร้อยค่ะ